สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูอิฐทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูอิฐในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเช่นเคยค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยดินหินทรายใช่ไหมคะ วันนี้ครูอิฐก็เลยจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์เครื่องกรองน้ำจากวัสดุธรรมชาติ เด็กๆอยากทำการประดิษฐ์กันแล้วหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปประดิษฐ์เครื่องกรองน้ำจากวัสดุธรรมชาติพร้อมๆกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ หนึ่ง หินก้อนเล็ก สอง หินก้อนใหญ่ สาม ถ่าน สี่ สำลี ห้า ทรายละเอียด หก ทรายหยาบ เจ็ด น้ำสกปรก แปด ขวดน้ำเปล่า เก้า คัตเตอร์และกรรไกร กิจกรรมการทดลอง
ค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ขวดเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะนำขวดเปล่ามาทำเครื่องกรองน้ำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แบ่งครึ่งขวดเปล่า อย่างนี้นะคะ แล้วเปิดฝาออก ค่ะ เครื่องกรองน้ำของเรานะคะ ชั้นที่หนึ่งคุยจะใช้สำลีนะคะ เอาสำลีแผ่นนะคะ ใส่ลงไป อัดลงไปให้แน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะสำลีอัดลงไปให้แน่นๆแล้ว ชั้นต่อไปเป็นถ่านนะคะ โอเค แล้วก็ชั้นต่อไปนะคะ เป็นทรายละเอียดนะคะ มือขูดเปื้อนนิดหน่อย เป็นทรายละเอียด ค่ะ หลังจากที่เราใส่ทรายละเอียดไปแล้วนะ เราก็จะมาใส่ทรายหยาบค่ะ เอามือเกลี่ยๆหน่อยนะคะนักเรียน ต่อไปเราก็จะมาใส่หินก้อนใหญ่นะคะ เสร็จแล้วชั้นสุดท้ายเรามาใส่หินกรวดก้อนเล็กกันค่ะโอ้ย อ่ะ เมื่อใส่อุปกรณ์ทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทดสอบด้วยการเติมน้ำลงไปนะคะ นักเรียนดูน้ำนะคะ คุยจะเติมน้ำลงไปในเครื่องกรองน้ำของเรานะคะ และนักเรียนคอยสังเกตผลนะคะ
ค่ะ มาสรุปกิจกรรมวันนี้กันนะคะ เมื่อเราเทน้ำสกปรกผ่านเครื่องกรองน้ำจากธรรมชาติที่เราทำแล้ว สีน้ำจากสีดำนะคะ ก็จะกลายเป็นสีน้ำที่ใสมากขึ้นนะคะ เนื่องจากมีการกรองผ่านวัสดุต่างๆหลายชั้นนะคะ ค่ะ อย่างที่เราใส่ไปนะคะ ก็จะมีสำลีนะคะ สำลีจะใส่ไว้ชั้นล่างสุด เพื่อเป็นการกรองละเอียดมากที่สุดนะคะ ชั้นต่อมาเราใส่ถ่านนะคะ ถ่านนะคะมีคุณสมบัติช่วยดูดซับกลิ่นนะคะ และสามารถกรองสารพิษและแบคทีเรียบางชนิดได้ค่ะ ชั้นต่อมาเราใส่ทรายนะคะ ทรายละเอียด ทรายหยาบ แล้วก็กรวดก้อนใหญ่และกรวดก้อนเล็กนะคะ พวกทรายและกรวดนะคะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยกรองสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ที่ติดไปกับน้ำนะคะ อาจจะเป็นเศษกิ่งไม้หรือสัตว์น้ำบางชนิดตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็ทรายและกรวดจะช่วยกรองตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะผ่านไปถึงชั้นของถ่าน และชั้นสุดท้ายคือสำลี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆครูอิดหวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะคะ และก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปผลงานของตัวเอง แล้วติดลงไปในใบงานให้ครูอิดด้วยนะคะ คุณครูประจำชั้นของนักเรียนรอตรวจและรอชมผลงานนักเรียนอยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูอิดไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ